คุณอุและคุณแววในการเจริญความเจริญหรือความเสื่อมของพุทธบริษัทสี่คนนอกทำไม่ได้จริงๆนะคะจะเป็นพุทธบริษัทสี่เท่านั้นที่จะทำให้เจริญหรือจะทำให้เสื่อมดูจากการที่ไม่เคารพยำเกรงซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูจากการที่เราไม่ถนอมรักษาซึ่งกันและกันดูจากการที่ภิกษุณีไม่มีแล้วก็ปล่อยให้ตายเลย จำนวนของ พระสงฆ์ในบ้านเรานะคะ คุณแววจะตกใจว่าเราเคยจำได้ท่องจำว่าอยู่ที่ 300,000 คนเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนเวลานี้ทำงานวิจัยออกมาว่าจำนวนพระภิกษุสงฆ์ลดลงเหลือแค่ 180,000 ใน 180,000 นี้เป็นพระสงฆ์ 120,000 เป็นเณรซะ 60,000 จำนวนวัดซึ่งเคยอยู่ที่ 25,000 วัดเวลานี้ร้างเสีย 6,000 วัดอันนี้คือภาพใกล้ตัวเรานะคะเป็นความจริงมากขึ้น
ถึงวันนี้เนี่ยวันนี้เราฉลองพุทธชยันตีกันใหญ่โต ที่ท้องสนามหลวงและทั่วประเทศวันหนึ่ง พุทธศาสนาในบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยค่ะจะมีโอกาสเป็นแบบอินเดียไหมคะ ได้โปรดตอบคำถามนี้ด้วยค่ะ
คุณแววชงเรื่องมาถึงตรงนี้แล้วฟังเรื่องหลวงแม่เนี่ยเห็นทีวันนี้ต้องพูดนะคะ แต่คิดว่าเหตุการณ์ศาสนาปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ 3-4 ปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ที่ส่งผลเลวร้ายที่สุดกับพุทธศาสนาคือการอาศัยเครื่องแบบของภิกษุ และอาศัยคำสอนเพื่อทำมาหากินสร้างกำไรและความร่ำรวยจากการขายบุญขายสวรรค์ แล้วแผ่ไปทั่ว แล้วสร้างมิจฉาทิฐิหรือสร้างความเห็นผิดให้กับชาวพุทธที่ไม่สนใจแก่นแท้ ของพระพุทธศาสนาจากการปฏิบัติภายใน อย่างที่กล่าวค่ะไม่อ่านแม้กระทั่งคำสอนที่เป็นพระไตรปิฎก ไม่สามารถตีความพระไตรปิฎกให้เข้าใจในเชิงความเป็นมนุษย์สามัญของภาษาไทยเพราะมันกำกวมกับภาษาสันสกฤตบาลี กับผู้ที่ปฏิบัติแล้วคิดเชิงปัจเจกเช่นกลุ่มก้อนความเชื่อตัวเองหรือปฏิบัติตัวเองแล้วไม่สนใจสู่สังคมและไม่ได้เปิดกว้างเอื้อเฟื้อให้สังคมได้เรียนรู้แก่นแท้พระพุทธศาสนา จึงเหลือเพียงพระและก็ ผู้เตรียมชาวพุทธส่วนน้อย ที่ปฏิบัติธรรมควบคู่กับการสนใจสังคมอย่างใส่ใจจริงจัง แล้วมีความกล้าหาญพอที่จะเสียดทาน กับอำนาจในระบบสถาบันสงฆ์ จนกระทั่งสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยไม่สามารถ เป็นผู้ที่เป็นปูชนียบุคคลให้กับสังคมพุทธ นั้นความเสื่อมของพุทธศาสนาในสังคมไทยณวันนี้ เกิดจากสถาบันหลัก
ตรงนี้เนี่ยคิดว่าเครื่องร้อนพอสมควร <laughs> จากคำถามที่ดิฉัน
เดี๋ยว
บังอาจตั้งคำถามท้าทายมาเนี่ยตอนนี้จะขออนุญาตส่งต่อให้คุณกัญจริยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หาเป้าหมายแล้วทางที่จะไปกันต่อแล้วกันค่ะ
ค่ะยังค่ะยังค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะตอนนี้อย่างที่เครื่องคุณณัตยาว่าเครื่องร้อนแล้วจริงๆนะคะอยากจะทวนอย่างน้อยชะลอนะคะชะลอความคิดของเรานิดนึงเมื่อสักครู่นะคะอย่างต่อจากที่หลวงแม่พูดถึงความเสื่อมซึ่งตรงนั้นดูเหมือนว่าจะมีเป็นภายนอกแต่จริงๆแล้วพระอาจารย์ก็ได้มาเสริมว่ามันมีความเสื่อมจากภายในพุทธบริษัทเองอยู่ก่อนนะคะทำให้ภัยจากภายนอกมันง่ายเข้า นะคะทีนี้พอท่านพระอาจารย์พูดอธิบายถึงภัยที่เป็นความเสื่อมที่เราทำขึ้นเองเนี่ย ในสมัยพุทธศตวรรษที่11ใช่ไหมคะที่ท่านพูดถึงนะคะก็หลายหลายอยู่นะคะนานมาแล้วเป็นพันปีเนี่ย สิ่งที่ท่านอธิบายเนี่ยรู้สึกเทียบเคียงได้กับสมัยปัจจุบันเลยทีเดียวเชียวนะคะที่แบบว่ามีกลุ่มคนที่จะเรียกว่าเป็นชนชั้นที่คุยกันถกเถียงเรื่อง ธรรมะอาจจะไม่ได้ปฏิบัติหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีเรื่องของการที่ แปรรูปพุทธธรรมไปในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของวัตถุหรืออะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นในขณะเดียวกันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนที่อาจจะเรียกว่าชั้นล่างหน่อยแล้วก็จะค่อนข้างจะอยู่กับสิ่งที่ไกลจากพุทธธรรมประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าอู้ ตอนนี้มันเป็นจุดที่เราหมิ่นเหม่นะคะเรากำลังอยู่ในยุคที่อดีตเคยมีภาพของความเสื่อมอยู่แล้ว แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยบังเอิญว่าเรามีโอกาสด้วย เป็นปี 2600 นะคะของการตรัสรู้คือเป็นพุทธชยันตีด้วยเราจะใช้โอกาสที่พิเศษอย่างนี้เนี่ยมาแปรเปลี่ยนไอเหตุแห่งความเสื่อมที่มันปรากฏขึ้นแล้วเนี่ยให้มันไม่เป็นอย่างอดีตเนี่ยได้อย่างไรนะคะดิฉันขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าได้คุยกับเพื่อนปกติเนี่ยดิฉันจะรู้สึกปกติธรรมดากับพุทธชยันตีเพราะรู้สึกว่าก็รักพุทธศาสนาทุกๆวันนะคะทำไมวันปีนี้ถึงต้องพิเศษ เพื่อนคนหนึ่งก็ได้แลกเปลี่ยนทัศนะแล้วรู้สึกแบบนั้นจริงๆบอกว่าปีที่พุทธศาสนาเนี่ยครบจะเรียกว่า 2,500 ปี เราก็ยังไม่เกิด 2,700 ปีอีก100 ปีข้างหน้าเราก็คงหมดสิ้นกันไปตรงนี้เราไม่มีใครเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นการได้เกิดมาในช่วงครบ 2,600 ปีเนี่ยมันต้องมีความหมายอะไรบางอย่างในการที่เกิดมาเป็นชาวพุทธด้วย ในเวลาที่พิเศษอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้น คุยกันว่าเราจะมาทบทวนว่าบทบาทของเราเนี่ยนะคะในเมื่อเราเห็นเหตุแห่งความเสื่อมเกิดขึ้นแล้วเราจะมาช่วยกันทำยังไงที่จะสืบนะคะต่ออายุพุทธศาสนาให้อยู่ไปจนถึง 2,700 นะคะแล้วก็เป็นการสืบต่อที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยมีความสุขด้วย
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีพุทธบริษัททุกท่านนะครับ ขอแนะนำตัวนะครับกับผมชื่อสุทยาวัชราภัย กับผมเป็นประธานศูนย์เฝ้าระวังภัยต่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนา ผมจะตอบปัญหานิดนึงที่เมื่อกี้มีผู้ตั้งคำถามขึ้นว่าเมืองไทยจะประสบปัญหาพุทธศาสนาเสื่อมเช่นอินเดียไหม เรากำลังเดินทางไปสู่เส้นทางนั้นจริงๆนะครับเพราะปัญหาจากภัยภายในเนี่ยนะครับภัยภายในนี้รุนแรงมากทีนี้ผมอยากปรารภถึงข้อที่ท่านอาจารย์ประมวลพูดเมื่อกี้นิดนึงที่ว่าตอนก่อนพระพุทธองค์ปรินิพพานที่ท่าน ตอนที่ท่านพูดกับพญามารเอาไว้นะครับพญามารที่เป็นเทวบุตรที่เป็นเทวดานะครับพญามารมาเร่งรัดให้ปรินิพพานเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่ารอให้ท่านตั้งพุทธบริษัทสี่ได้สำเร็จก่อนไม่ได้พูดเพียงเท่านั้นนะครับท่านอาจารย์ตกไปนิดนึง ต้องรอให้พุทธบริษัทสี่มีความสามารถ4ประการด้วย คือ1ความสามารถในการศึกษา2ปฏิบัติ3เผยแผ่และ4กำราบปรับประวาท ข้อ4นี้แหละครับที่พุทธบริษัททุกวันนี้ละเลยมากเวลานี้พุทธบริษัททั้งสังคมไทยเลยสนใจศึกษามีมากปฏิบัติกันมากเผยแผ่กันมากแต่การกำราบปรับประวาทซึ่งแปลเป็นไทยว่าการตอบโต้นะครับพยายามกำราบผู้ที่กล่าวตู่พุทธพจน์เนี่ยปัจจุบันมีน้อยมาก และปัจจุบันนี้การเผยแผ่ปรับประวาทเนี่ยมีเคียงคู่กับการเผยแผ่พุทธศาสนาอยู่ทั่วประเทศไทย เวลานี้มหาเถรสมาคมไม่ได้เอาใจใส่ดูแลกำราบปรับประวาทเลยนะครับเพราะอย่างนั้นว่าฝากกับคณะสงฆ์ไม่ได้แล้วพุทธบริษัทที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาต้องลุกขึ้นมาช่วยกันกำราบปรับประวาทนะครับ
ค่ะค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะขอเชิญนมัสการค่ะ
ก็อาตมาพระวินนะจากเครือข่ายพุทธชยันตีก็ขอโอกาสครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็เจริญพรทุกท่าน ประเด็นของหลักๆของเราคือเรื่องของวิถีชีวิตแหละว่าเรารู้ไหมว่าความเป็นชาวพุทธคืออะไรปัจจุบันนี้อย่าว่าแต่พระเลย โยมต่างๆเราขาดความมั่นใจในความเป็นชาวพุทธ ไม่ว่าจะด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็ตามเราไม่กล้าแม้แต่จะบอกว่าเรานับถือศาสนาพุทธ บางคนเวลาเราคุยกันเราชอบพวก metrosexual หรือใครกับนับแบบไม่มีศาสนาวัยรุ่นจะชอบคำนี้แต่จริงๆเราเคยคิดไหมว่าการที่มีศาสนาพุทธเนี่ยมีคุณค่ากับเราแค่ไหน พุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้แยกกับสังคม แต่คนที่แยกคือใจเราเองเราทำให้มันแยกเองความแปลกแยกจากของเราเนี่ยแหละในปัจจุบันที่ทำให้รู้สึกว่าพุทธศาสนาเป็นของแปลก
ก็สุดท้ายนี้นะคะขออยากจะให้พระคุณเจ้าแล้วก็หลวงแม่แลกเปลี่ยนทัศนะคือความตั้งใจหนึ่งนะคะของวันนี้ก็คืออยากจะให้เรา พุทธบริษัทสี่เนี่ยมาทบทวนหน้าที่และความรับผิดชอบของเราที่มีต่อพุทธศาสนาว่าเราเนี่ยเราเห็นคุณค่าความหมายของพุทธศาสนากับตัวเรากับสังคมเนี่ยแล้วเราจะทำอะไรทำยังไงเพื่อที่จะทำให้พุทธศาสนามีความเจริญนะคะก็อยากจะชวนอยากให้พระคุณเจ้าช่วยแลกเปลี่ยนทัศนะค่ะว่าในบทบาทของ ภิกษุภิกษุณีเนี่ยค่ะท่านคิดว่า จะทำอะไรได้บ้างนะคะนับจากนี้หรือต้องการการเกื้อกูลจาก บริษัทหุ้นส่วนอื่นๆอย่างไรอุบาสกอุบาสิกาอย่างไรเพื่อให้ ทั้งฝ่ายภิกษุภิกษุณีเนี่ยสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีราบรื่นด้วยและเป็นกัลยาณมิตรต่อกันค่ะ
เป็นพรเชิญชวน บัดนี้พุทธชยันตี นั่นคือชัยชนะของวันนี้ที่พวกเราลงผลึก ตรงกัน ชวนกันได้ รู้และปฏิบัติชวนได้ไปสู่การปฏิบัติให้เป็นวิธีคันลองแห่งแท้จริง ที่เราไม่ใช่แสดงความรักหรือรู้ตื่นเบิกบานเพียงวาจา ได้แสดงความรักความตื่นความรู้เบิกบานด้วยการมาร่วมกันกระทำตัวให้ดี และก็ขยายสิ่งที่ดีนี้ มันขยายเอง
จริงๆแล้วน่าสนใจตอนที่พุทธศาสนาในอินเดียหมดไปเนี่ยฝ่ายปรัปวาทะคือฝ่ายลัทธิเพี้ยนๆเนี่ยชนะ พุทธศาสนาอินเดียหมดนะ เหตุการณ์เหมือนกันในศรีลังกาเนี่ยฝ่ายปรัปวาทะหรือฝ่ายธรรมะเพี้ยนๆธรรมะปลอมๆสัทธรรมปฏิรูปเนี่ยก็สู้กันกับฝ่ายธรรมะแท้ๆคือฝ่ายเถรวาทในศรีลังกาเหมือนกันปรากฏว่าที่ศรีลังกาเนี่ยฝ่ายปรัปวาทะเนี่ยแพ้ ฝ่ายเถรวาทเนี่ยชนะ พุทธศาสนาในลังกาไม่หมดไปเห็นไหมแล้วก็เกิดสังคายนาครั้งต่อมาหลายครั้งแม้ที่สุดเนี่ยฝ่ายตะวันตกเข้ามาลุกลานเนี่ย พอประชาชนรู้สึกเป็นเจ้าของศาสนาพระอาจจะหมดนะบางช่วงนะแต่พอเห็นไหมพอเขาได้โอกาสเขาฟื้นเขาก็ไปนิมนต์พระมาบวชคืนนะงั้นผู้หนาภาคฆราวาสนะสำคัญแล้วให้ยืนยันว่าเหตุการณ์ประวัติศาสตร์บอกเราว่าการรักษาสัจธรรมไม่ให้ปฏิรูปให้เพี้ยนไปเนี่ยและรักษาความแท้และปฏิบัติจริงจังพัฒนาบุคลากรทุกฝ่ายให้ดีเนี่ย แม้ที่สุดจะมีภัยเบียดเบียนจากภายนอกเนี่ยก็ไม่สูญพันธุ์ ฟื้นได้แล้วพออังกฤษมาปกครองปรากฏว่าพุทธศาสนาในเถรวาทแบบลังกาไปที่อังกฤษทำให้พุทธศาสนากระจายไปสู่โลกตะวันตกเห็นไหมกลายเป็นดีไปเลยพุทธศาสนาเนี่ยแพร่หลายไปทั่วโลกเลยจากการที่อังกฤษมายึดครองลังกา อันนี้คือสิ่งที่เมืองไทยจะเข้าสู่ทางเลือกไหนจะยอมให้ฝ่ายปรัปวาทะธรรมะเพี้ยนๆลัทธิเนี่ยชนะฝ่ายธรรมะแท้ๆหรือจะให้ฝ่ายธรรมะ แท้ๆเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะเห็นไหมงั้นถ้าจะฟื้นให้ตรงสภาวะก็คือเราต้องลงไปดูที่กระบวนการจัดการทางสังคมว่าถ้ายังไงหน่วยงานไหนที่จะเข้ามาฟื้นบวรเนี่ยบ้านและโรงเรียนบ้านระดับครอบครัวเนี่ย จะเป็นฝ่ายพระทำงานในมิติของครอบครัวจะเป็นฝ่ายของโรงเรียนที่ทำเชื่อมร้อยวัดบ้านโรงเรียนเข้ามาตรงนี้สำคัญและต้องฟื้นจุดระดับของวิถีชุมชนและอย่างที่บอกต้องฟื้นคู่นะฟื้นวิถีปฏิบัติแล้วเนี่ยให้โอบล้อมบ้านและโรงเรียนครอบครัวออกมาก็ตามเนี่ยอย่าลืมเรื่องแก่นแท้การเรียนรู้พุทธศาสนาให้ถูกตรงไม่ผิดเพี้ยนเป็นเรื่องสำคัญต้องคู่กันถ้าปฏิบัติอย่างเดียวไม่รู้แก่นแท้คืออะไรก็หลงงมงายคนรุ่นใหม่ก็ปฏิเสธไม่อยากทำ เรียนอย่างเดียวยากไปหมดแต่ไม่เคยปฏิบัติเลย มันก็จะถามอีกว่าไม่รู้เรียนไปทำไม ต้องฟื้นให้ได้ ธรรมะแก่นแท้ต้องเรียนรู้จริงตรงไม่เพี้ยนต้องมีวิถีปฏิบัติโอบล้อมตั้งแต่ครอบครัวออกมาสู่สังคมเจริญพร
ประเด็นหนึ่งซึ่งในฐานะที่เคยเป็นนักวิชาการเห็นว่าเป็นจุดแห่งความเสื่อมของศาสนาพุทธก็คือเราไม่สอนเป้าหมาย เราไม่สอนเรื่องพระนิพพานเพราะบอกว่าอันนี้คณะสงฆ์ด้วยนะบอกว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวเป็นเรื่องที่ยากเพราะฉะนั้น ประชากรของเรา 95% เนี่ยนะคะ คุยว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ชาวพุทธสูงสุดนะแต่เราไม่สอนเรื่องเป้าหมายสูงสุดในเมื่อเป้าหมายสูงสุดไม่มีสอดคล้องกับที่หลวงพี่ท่านพูดเมื่อกี้นะคะหลักธรรมเนี่ยเราไม่รู้เราพยายามปฏิบัติแต่เมื่อเราไม่ได้รู้ทิศทางที่เราจะไปเนี่ยนะคะถ้าเราไม่ได้บอกเป้าที่จะมาที่จะเจอกันวันนี้นะคะเราก็จะไปผิดเส้นทางเราอาจจะบางคนบอกว่าวันนี้ไม่สะดวกแต่อย่างน้อยที่สุดเรารู้เป้าหมายของเราเป้าหมายของศาสนาพุทธคือพระนิพพานจะยากจะง่ายต้องรู้เป้าหมายแล้วเราจะได้ไปทิศทางเดียวกันแต่ว่าในบรรดาพระเองพระผู้ใหญ่นะคะบอกว่าอันนี้มันยากเกินไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องสอนให้มาสอนเรื่องศีลห้าให้มาสอนเรื่องการปฏิบัติธรรมก็การปฏิบัติธรรมนั้นจะปฏิบัติไปสู่อะไรเล่าต้องบอกก่อนนะคะไปสู่เป้าหมายอะไรคิดว่าโดยหลักโดยวิชาการแล้วเนี่ยนะคะเราด้อยตรงนี้ตรงที่เราไม่มีเป้าร่วมกันโอกาสที่เรามาคุยกันวันนี้เราน่าจะได้อะไรที่นำไปสู่การ เป็นรูปธรรมที่จะไปปฏิบัติร่วมกันอย่างน้อยที่สุดเราจะเริ่มต้นจากจำนวนคนที่มาวันนี้นะคะที่เรากลับไปพร้อมกับเป้าที่เราจะไปเปลี่ยนวิถีความคิดการปฏิบัติของเราในชีวิตของเราในองค์กรของเราเล็กๆก่อนแล้วเราเริ่มต้นมาจอยกันเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ ในวันนี้กราบขอบพระคุณนะคะพระคุณเจ้านะคะแล้วก็หลวงแม่ด้วยค่ะ ค่ะอันนี้อยากจะชวนอาจารย์ณัฐฐาค่ะเมื่อกี้อาจารย์ณัฐฐาอยากจะแลกเปลี่ยนด้วยแต่ว่าอาจารย์ณัฐฐาเนี่ยล่าสุดเนี่ยทำโพลใช่ไหมคะในเรื่องเกี่ยวกับวันวิสาขบูชาอยากให้อาจารย์สะท้อนนิดนึงค่ะว่าคนไทยมีความหวังแค่ไหนที่จะ ต่อช่วยกันต่ออายุพุทธศาสนาค่ะ
ค่ะ ทางนิดาโพลค่ะไม่ได้ทำเรื่องพุทธชยันตีโดยตรงแต่ว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราได้ทำเรื่องวันวิสาขบูชาและทำกับเยาวชนนะคะไปถามเยาวชนในกรุงเทพ ฟังดูจากผลเนี่ยก็ดูเหมือนว่าก็น่าจะดีใจอยู่เพราะว่า 81.29% เนี่ยทราบว่าวันวิสาขะคืออะไรสำคัญตรงไหนแต่อันนี้เนี่ยพอไปลงในรายละเอียดแล้วเนี่ยมันมีประเด็นที่เราถามต่อไปว่าแล้วในวันนั้นเนี่ยจะทำอะไรนะคะปรากฏว่าเยาวชนของเราเนี่ยนะคะเลือกว่าจะไปตักบาตร 78.61% ก็คือท่วมท้นจะไปตักบาตรถัดมาจะไปเวียนเทียนค่ะ
22.33 แต่ว่าตักบาตรกับเวียนเทียนเนี่ยมันคือพิธีกรรมที่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะแต่ว่ามันมีอะไรอย่างอื่นไหมที่เขาจะคิดถึงนอกจากตักบาตรแล้วก็เวียนเทียนปรากฏว่าจะไปฟังเทศเนี่ยมีอยู่แค่ 22 นะคะ .32% ก็คือไม่ถึง1ใน4ที่ว่าจะไปฟังเทศซึ่งจะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจเนื้อหาสาระของพระพุทธศาสนามากขึ้นก็มีน้อย ก็คือตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะบอกว่าเพียงแค่รู้ว่าวันวิสาขะคืออะไรสำคัญไหมสำคัญเหมือนกับว่าสำคัญไหมที่รู้ว่าพุทธชยันตีคืออะไรสำคัญแต่ว่ามันจะสำคัญมากกว่านั้นไหมว่าเราจะทำอะไรเมื่อเรารู้แล้ว
โอกาสแห่งพุทธชยันตีเนี่ยค่ะเป็นโอกาสที่เราน่าจะใช้ฉกฉวยรณรงค์นะคะเพื่อให้คนกระตุ้นปลุกเร้าให้คนก้าวเข้ามาดูตัวเองมาดูงานที่ตัวเองทำสอดแทรกเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปในวิชาที่สอนที่เราพยายามบอกว่าให้อาจารย์เนี่ยนะสอดแทรกเรื่องนี้เข้าไปง่ายๆเรื่องของวินัยต้องเข้าเรียนตรงเวลานะคะเรื่องของการส่งการบ้านเรื่องของความรับผิดชอบนะคะเรามีรายการที่ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ ในจังหวัดนครปฐมด้วยกันเนี่ยนะคะเราทำรายการสุขถึงธรรมสุขถึงใจมีการปฏิบัติธรรมวิปัสสนาข้ามคืนสวดมนต์ข้ามคืนกันทุกวันศุกร์ต้นเดือนนะคะมันก็เริ่มจากการเอานักศึกษาเข้ามาต่อมาชาวบ้านแถวนั้นค่ะใครอยู่ศาลายาก็แวะไปนะคะทุกวันศุกร์ต้นเดือนชาวบ้านเริ่มรู้ก็จะเข้ามา
เรียนเชิญอาจารย์คุณหมอจากธรรมมาค่ะว่าคลุกคลีกับพุทธศาสนามาอย่างยาวนานเนี่ยค่ะอาจารย์คิดว่า อุบาสกอุบาสิกาในตอนนี้เนี่ยควรจะทำอะไรเมื่อกี้อาจารย์เกศินีพูดถึงว่าบทบาทของราชภัฏนี่ได้ทำอะไรมากมายนะคะสื่อสารกับคนรุ่นใหม่
ขอบพระคุณครับ อยากตอบคำถามคุณแววก่อนเลยว่าพระพุทธศาสนาในบ้านเราเนี่ยมันจะเดินไปถึงจุดจบแบบที่อินเดียหรือเปล่านะครับในความหวังของผมเนี่ยในความรู้สึกของผมและเพื่อนๆผมที่นั่งทำงานอยู่ด้วยกันในหลายแวดวงเนี่ย เราไปไม่ถึงนั่นครับเราดีกว่านั่นเยอะเลยนะครับเพราะสภาพแวดล้อมต่างๆซึ่งอันนี้ต้องคุยกันยาวอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยเราเห็นสัญญาณของการฟื้นฟู ผมเห็นด้วยว่าเรากำลังเดินลงเหวนะครับแต่คงไม่ตกเหวนะครับเรากำลังอยู่ในขั้นฟื้นฟูอย่างเช่น เราทุกคนคาดหวังคนไทยทุกคนคาดหวังสื่อมากมันเกิดมีสื่อไทย PBS เกิดขึ้นแบบนี้ นะครับเราทุกคนคาดหวังสถาบันการศึกษาเกิดโรงเรียนรุ่งอรุณครับเราทุกคนคาดหวังระดับมหาวิทยาลัยเกิดราชภัฏนครปฐมเกิดเวทีวันนี้อันนี้เป็นความหวังครับผมไม่อยากให้ชาวพุทธเรา สิ้นหวังนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับที่จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งเนี่ย ในอินเดียกับในจีนเนี่ยซึ่งพระพุทธศาสนาเคยหายไปด้วยเหตุต่างๆเหตุการเมืองหรือเหตุอะไรก็ตามทีบัดนี้เนี่ยครับไม่น่าเชื่อเลยครับพระพุทธศาสนาไหลบ่ากลับไปในอินเดียกับใน เมืองจีนนะครับมีพุทธศาสนิกชนเกิดขึ้นมากในสองประเทศนี้ซึ่งเป็นประเทศใหญ่มากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นความหวังไม่สิ้นหวังนะครับทีนี้ถ้าถามว่า อะไรเล่าเป็นเหตุผมคิดผมพยายามเงี่ยหูฟังอยู่ พวกเราหลายคนยังไม่ได้พูดถึงคำคำนี้กันคำนี้ก็คือคำว่าวัตถุนิยม วัตถุนิยมเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของโลกของมนุษย์สัตว์ของทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันโตเร็วมากทีนี้วัตถุนิยมเนี่ยมันก็ไหลบ่าใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ไม่มีขอบของประเทศแล้วสังคมมันสื่อสารกันเร็วมากวัตถุนิยมมันเลยไหลบ่าไปท่วมท้นโลกมนุษย์หมดเลยทีนี้ถ้ามนุษย์อ่อนแอลงไปมนุษย์อ่อนแอลงไปคือมนุษย์ไม่มีภูมิต้านทานเราก็พ่ายแพ้ต่อวัตถุนิยม นะครับหลายท่านพูดถึงคำว่าแก่นหลายท่านพูดถึงคำว่ากะพี ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าเราเข้าถึงแก่นเนี่ยเรามีภูมิต้านทานครับกระแสนี้วัตถุนิยมมาเท่าไหร่เนี่ยเราจะสู้วัตถุนิยมได้นะครับหรือถ้าเรามีทุกข์ซะหน่อยนึงเนี่ยเราจะเริ่มหันไปหาแก่นของพระพุทธศาสนาถ้าไม่งั้นเราก็จะอยู่กันลำพังเนี้ยเปลือกกระพี้อย่างเงี้ยมีโอกาสเสื่อมได้เยอะนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมมองว่าวัตถุนิยมเป็นต้นเหตุหลัก ของความเสื่อมถอยลงของจิตใจของคนไทยเราสังคมไทยเรานะครับเราจะต้องทำให้จิตใจของคนเรามีมโนนิยมหรือหันมาสนใจเรื่องมโนนิยมมากขึ้น
และตอนนี้นะคะที่ฉันอยากจะขอเชิญ ผู้ที่นั่ง อยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะสรุปสั้นๆนิดนึงค่ะดิฉันอยากจะเชิญอย่างพี่สมรักนะคะมีประเด็นไหนมุมไหนที่จะพูดถึงเรื่องนี้สั้นๆหยอดไว้ก่อนแล้วโอกาสหน้าเรามาคุยกันให้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ และคิดว่า พุทธศาสนาต้องทนการท้าทายค่ะ พุทธศาสนาต้องมีความกล้าหาญต่อความอยุติธรรมที่อยู่เฉพาะหน้า พุทธศาสนาถ้าถือศีลห้าไม่เพียงแค่เราไม่ฆ่านะคะเราต้องหยุดยั้งการฆ่าของคนอื่นด้วย ถ้าพุทธศาสนาไม่มีความกล้าหาญก็จะอ่อนแอค่ะ
ขอบคุณ
นี่มองว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วของพุทธศาสนิกชนที่จะได้แสดงบทบาทและหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่แล้วก็ชัดเจนเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับปัญหา ที่เห็นชัดๆเลยในทุกแวดวง อย่างในวงการศึกษาเนี่ยนะคะ ก็มีตัวเลขที่น่าตกใจว่า เด็กและเยาวชนของเราเนี่ย ยิ่งเรียนนะคะคืออยู่ป.1 ป.2 ป.3 เนี่ย IQ ยังปกติอยู่นะคะพอขึ้นป.4 5 6 นะคะเริ่มลดลงค่ะ พอไปถึงระดับมัธยมนะคะลดหวบลงไปเลยค่ะอันนี้ก็เป็น ดัชนีที่บ่งชี้ชัดเจนมากนะว่าเรากำลังทำอะไรกับเยาวชนของเราเราให้อะไรกับเขานะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าจะเป็นโรงเรียนเราให้เขาถูกทางหรือเปล่านะเราทำให้เขาเติบโตทางด้านชีวิตจิตใจของเขาได้ไหมไม่ใช่แค่เพียง ให้เรียนศีลธรรมหรือว่าให้ แค่มีศีลห้าแต่ต้องไปถึงการปฏิบัติแล้วก็ขอฝากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์สุดท้ายขอเรียนเชิญอาจารย์ประมวลนิดนึงค่ะอาจารย์
การที่เราใช้เวลาในการศึกษาพระพุทธศาสนาด้วยการครุ่นคิดนะครับจะก่อให้เกิดข้อคำถามข้อสงสัยและข้อโต้แย้งกับเพื่อนแต่ถ้าเมื่อใดที่เราน้อมใจมาเพื่อศึกษาในใจเราเองเนี่ยนะครับโดยเฉพาะปฏิจจสมุปบาทนั้นทันทีที่เราน้อมมาสู่ใจเราเองและมองความหมายแห่งปฏิจจสมุปบาทในตัวเราไม่มีข้อโต้เถียงกับใครเลยครับมีแต่ความชัดเจนขึ้นในใจเราผมขอตอบเพียงแค่นี้และขอขอบคุณด้วยครับ
สุดท้ายนี้นะคะดิฉันขอพระคุณทุกท่านจริงๆนะคะทั้งทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะรวมถึงน้องๆเด็กๆด้วยนะคะที่ทำให้วันนี้เป็นวันหนึ่งที่มีความหมายมีกุศลนะคะเป็นบุญสำหรับใจดิฉันแล้วก็คิดว่าทุกๆท่านก็คงจะรู้สึกแบบนี้เช่นกันนะคะแล้วก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะคะถ้าหากมีการพูดจาหรือการดำเนินการอะไรที่ไปขัดเคืองใจใครนะคะคนใดคนหนึ่งดิฉันก็ต้องขอ อโหสิกรรมนะคะไว้ณที่นี้ด้วยขออภัยกันไว้ด้วยค่ะนะคะ
ค่ะขอบพระคุณคุณอุมากนะคะจริงๆแล้วคุณอุอาจจะไม่ต้องขออโหสิค่ะแต่ดิฉันต้องขออโหสิเยอะๆ <laughs> ต้องขออโหสิแล้วก็ขอก็มากราบขออภัยท่านพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะคะถ้าหากว่ามีวาจาใดที่ล่วงเกินนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่วันนี้มาร่วมกัน พูดคุยกันถึงสิ่งที่ ยังคงอยู่แม้ว่าพระวรกายของพระศาสดาของเราพระพุทธเจ้าได้จากโลกนี้ไปนานแล้วแต่ว่าสิ่งที่ยังอยู่แล้วก็ทำให้เราเห็นผลกันจนถึงทุกวันนี้คือแสงสว่างจากที่พระองค์ได้ทุ่มเท สละความสุขส่วนพระองค์มาแสวงหาคำตอบ และเป็นสิ่งที่เราเฉลิมฉลองกันในวันนี้ในโอกาสพุทธชยันตี 2600 ปีมันได้กลายเป็นแสงสว่างอย่างน้อยที่สุดได้กลายเป็นแสงสว่างแก่ชีวิตของน้องลูกหมูได้เป็นแสงสว่างที่นำทางชีวิตน้อยๆอย่างน้องน้ำหวานแล้วก็พวกเราทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นจริงๆนะคะอาจารย์คะทุกๆท่านคะแล้วถ้าหากว่า มีโอกาสหน้าเราจะได้พยายาม ไม่ใช่มีโอกาสหน้าหรอกถ้าเนี่ยมันเหมือนฝากคนอื่นเอาไว้แต่เราจะช่วยกันพยายามสร้างโอกาสในการที่จะมาร่วมกันพูดคุยสิ่งที่ พระพุทธเจ้าได้ฝากไว้กับพุทธบริษัททั้ง4ต่อไปในอนาคตนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านขอบพระคุณคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ร่วมติดตามการสนทนาของเราเราทุกคนที่อยู่กันตรงนี้ที่พุทธมณฑลศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลกลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
คือตัวเองได้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศไต้หวันนะคะท่านธรรมจารย์เจิ้นเหยียนนะคะท่านบอกว่าถ้าจะมาดูวิถีชาวพุทธต้องมาดูประเทศไทยตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับเนี่ยเราผูกพันอยู่กับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิถีของชาวพุทธ
เพราะสังคมครอบครัวนี่ถือว่าสำคัญมาก ถ้าสังคมครอบครัวมีสติเรียนว่าสังคมข้างๆนั้นก็จะเป็นครอบครัวที่มีสติเช่นเดียวกัน
พุทธฆ่าพุทธสุดบรรยายตายสนิท ใครอื่นคิดทำลายพุทธสุดวิสัย ไผ่ก็งามขุยไผ่ฆ่าจึงบรรลัย สนิมพุทธฆ่าพุทธตายในพุทธเอง
เป็นคนพิการทางด้านสายตา แต่แสงสว่างในการดำเนินชีวิตหนู และนำทางหนูไปได้ตลอดไปเนี่ยก็คือแสงสว่างของพระธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะเป็นแสงเดียวที่ทำให้หนูพร้อมเดินต่อไปได้อย่างเป็น ผู้ชนะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะขอเสียงตบมือให้น้องลูกหมูหน่อยสิคะ